แม่ศึกษาข้อมูลมาอาทิตย์หนึ่งแล้วพอเราดูมาเออมันมันมีแต่ธัญพืชทั้งนั้นมีความปลอดภัยซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อคนที่เป็นโรคไต คนโรคไตระยะสุดท้ายก็สามารถที่จะทานได้ก็ให้ลูกทานเลยค่ะเลยสั่งมาให้ ลูกลอง เอาหนูลองกินอันนี้ดูสิลูกครั้งแรกเลยก็ถามลูกบอกพอกินได้ไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเป็นไงมั่งลูกลูกก็บอกว่าเออก็ดีนะแม่ดีเอาเรากินกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเลยลูก
รู้สึกได้ค่ะ ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะ ตอนตอนยังไม่ทานคือแบบกลางคืนนอนไม่หลับเลยค่ะแบบ คืนนึงก็นอนประมาณ สองสาม ชั่วโมงค่ะ ปวดท้องทุกวันเลยค่ะ ช่วงบ่ายๆนี่ก็ได้เวลาปวดท้องแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ปวดแล้วค่ะ
คือแม่มั่นใจว่า Unioil นี่คือสามารถดูแลเรื่องของลูกเป็นโรคไตเนี่ยคือได้